สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุม่มมองชนชาแนลนะครับวันนี้ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูร้าน mm hmm. เพิ่นยำแซ่บเวิร์ดตลาดโตลุกหน้าสารชลบุรีนะครับีเราพาเข้าดูยำแซ่บในร้านกันนะครับเจ๊กำ mm hmm. ลังยุ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราพามาดูยำรวมมิตรนะครับ60บาทนะครับอันนี้ยำรวมมิตรใช่ไหมครับยำขาไกคค่ยำขาไก่60บาทนะลงกะละมังเลยนี่60บาทไปแล้ว ผ่านไปผ่านมาอย่ามลมแวะบุญดีนะครับร้านเปิ้ลยำแซเบเวอร์ตลาดโตลุงหน้าสารชลบุรีนะครับเน้นยำน้ำมะนาวสดแท้ร้อยเปอรน์นะครับอันนี้ยำอะไรครับเจ๊อันนี้ยำหมูยอยำหมูยอหกสิบบาทนะจุกจุกเหมือนเดิมนะมจุกจุกเลยยำหมูยอ ใส่ถุงกลับบ้านไปแล้วเรามาดูเมนูต่อไปนะครับเบ็นจะดูมาที่พี่ใหญ่จังยังยังอ๋อตั้งอยู่นี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่เด็กก็โหย่งางพักไก่หนึ่งค่ะยำหมูยอนหนึ่งด้านจ้าพักไก่กับหมูยอเปล่า,า, <S <S าคะกกำลังยุาา่งเลยนะครับ มือตำก็ตำนะครับมือยำก็ยำนะครับเานะครใสยำาไข่ในกาสองต้นหนึงเนานะตัดนะคะเท็ดหนึ่ไม่เท็ดหนึ่งกง็าา้ดกลางสนี่มะนาสวสดแท้ร้อยปร์เไปแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ลกดติดตามช่องหนุ่มมือชนชาแนลด้วยนะคระับคอยอัปเดต้านเปิ้ลยำแซพเฟอร์ไม่ดูตลอดนะครับนะอันนี้ไข่แมงดาสองชุดเลยนะยนะจัดไปจุกๆเลยไข่แมงดาเดีย๋ยวมาลุ้นไข่กันมาดูไข่กันนะครับ มาบินเลยค่ะตัดเีนดยนนะคะพี่นานะคะอบมือให้แล้วนะคะ,น,น,ะ,คะนี่ไข่แน่นๆเหมือนเดิมนะเปิดนะคะสวัสดีคะเป็นไงเป็นไงแน่นนมากินไหมไข่นมงดา80บาทนะให้ทั้งตัวเลยนะครับนมงดา หนึ่งไม่พอนะขอสองเลยนะเมงดานี่ดูไข่ดูไข่จุกๆเลยนะจุกๆไข่เต็มตัวเลยนะเมงดา80บาทคุ้มค่ะบมแบาทคุ้มนะมนะเจ๊บอกนี่ใช่เขาต้องปมใหม่ทุกวันนะครับ จัดจารสวยงามนะจัดจานานะจจาน,นี่สีจานนะจ้า120จาน,น้อสองพี่ลงเลยลใช่น้องลงจ้าไปไนี่ไปแล้ว80บาทลัง,ไไงของถุงค่ะแยกสุบคนละถุง นี่ไปแล้วแปดสิบบาทจุกๆเลยนะนี่เป็นไงถ่ายรูปหน่อยเ,ออเจ๊ถือจานถ่ายรูปหน่อยไปแล้วแปดสิบบาทเดี๋ยวมาดูเมนดาชุดที่สองนะงเป็นไงเจ๊ แน่นไหมแน่นแน่นเลยนะนี่เป็นไงแปดสิบบาทนะลูกค้าบอกตัวนึกไม่พอขอสองนะครับเน้นย้ำนะครับมะนาวสดแท้รสตัเซนนะคันจะเนีนๆหน้าผากันเป็นลูกเลยนี่ นี่แมงดา80บาทจุกๆนะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะหมูดุนะครับร้านเปิ้ลยำแซบเวอร์ตลาดต้นลุงหน้าสารชนบุรีนะครับนีม่มาแย้มเมดา,มดานี่เป็นไงไข่ทั้งนั้นเลยเด็ดได้เลยค่ะไม่นานนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มมึงชนชาแนลด้วยนะครับ นี่เจ๊ก็จะไปจัดใส่ตัวนะครับสวยงามนะครับชุดละ80บาทลูกค้ามาก็จะมาจดแล้วปักที่หลักตรงนั้นเลยนะครับดี๋ยวดู้นปวลใชเป็นยงแล้วก็หมปักที่หลักเลยจ้านี่ชุดที่2ไปแล้ว ้ามาก็จะมาจดปักที่หลักเลยนะครับใช้ได้ทุกแยบนะครับเราชนะคนละครึ่งเรารักกันใช้ได้เลยครับปักที่หลักเลยครับนี่ยำมะนาวผัดบีบกันแน่หๆนะนี่ต่อไปเป็นยำอะไรเจ๊ยำหอยนั่งรม80บาทนะ ถึงจะโยนกระมังเลยนะครับวันนี้มันเป็นยำหอยนางรม80บาทเป็นหอยบ้านนะอร่อยเนื้อแน่นๆเลยนะไาแล้วใส่ถุงกลับบ้านนี่ดู จับเครื่องกันไม่ยั้งไม่ยั้งเลยนะจุกจกเลยนะนี่ยำหมึกกุ้งยำหมึกกับกุ้งนะครับ,มมกกบชุดนี้เท่าไหร่ครับเจบาทเจบาทนะหมึกกับกุ้งนะราคาหลักสิบแซบหลักล้านนะครับร้านนี้ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับยุ่งทุกวันเลยนะครับที่ร้านไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับคนเยอะมากครับวันหยุดยาวนะครับผ่านไปผ่านมากัอยแวแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปินยำแซบเวอร์ตลาดต้นลงหน้าสาชลบุรีนะครับอย่าลืมกดซับสไครต์ช่องหนูเมืองชนชาแนลด้วยนะครับนี่จุกๆเลย70บาทไปแล้ว ใส่ถุงไปแล้วนะตามไม่ทันเลยเจ๊ทำเร็วมากหลักที่สองก็จะเต็มแล้วนะครับ <c oughs> นี่เป็นยำปูมานะยำปูมาใช่ไหมครับ <c oughs> ยำปูมา80บาทนะอ๋อเดี๋ยวมันนี่ก็เลยไี่กำลังขายมือถือเป็นเท่าไหร่เบิร์ของพี่ก็ร150ห้าส มาได้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะจนแล้วปักที่หลักได้เลยนะคะอ่าเรียกอยู่เรียกอยู่ค่ะขอโทษที่หาข,ขอไหน่ที่เด็กจัดการนั่งค่าได้ไปเป็นยำปูม้านะแกะกันมาอุ้ยไข่ไข่นะครับไข่ราคาเดิมนะคะไม่เพิ่มลูกค้าไข่ราคาเดิมนะไม่เพิ่มลูกไม่เพิ่มราคานะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชนชั้นแอนด้วยนะครับก็ไซส์กลางๆก็จะให้ลูกค้าสี่ตัวนะคะถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะสามนะคะนี่ไซส์กลางไซส์ใหญ่สุดๆก็สองค่ะไซส์ใหญ่ให้สองไซส์กลางให้สามไซส์เล็กให้สี่นะครับที่ร้านราคาเดิมนะครับแปดสิบบาทน้าไข่ อืไข่ปูสดสดรับประกันความสดนะครับนี่แล้วโดนตามด้วยน้ำมะนาวคั้นกันสดๆนะครับน้ำยำแ่บๆดูสีน้ำยำแทบๆเลยนะครับ ชุดนี้แปบาทนะไข่ก็ไม่ใช่เงินเพิ่มนะจดแล้วปักได้เลยนะครับยำปูม้าค่ะไปแล้วยำปูมาา้าไมาแล้วก็จดปักที่หลักเลยนะครับ าม,ามาดูยำเบคอนนะ70บาทแล้วก็เป็นยำคอหมูทอดน,นะคะแล้วต่อด้วยยำคอหมูทอดน,นะครับพ<า>ิเอกของร้านเลยนะตอนนี้กับไข่แมงดานะครับ<า>นี่ยำเบคอน70บาท นะใส่จานสวยงามเลยนะครับได้ค่นะพนะี่ชมพู่นะครแยกน้ำยำก็ได้นะครับบอกได้เลยนะครับจดได้เลยนะครับส่งให้ค่ะยำเบคอนเจ็ดสิบบาทไปแล้วพี่ชมพู่ไปส่งแล้วนะชมพู่คนส,<อ>สวยแถวสองก็สามก็ถึงส่งได้คนเดียว ต่อไปเป็นยำข้อหมูทอดนะเดี๋ยวเปิดเตาร้อนๆกันเลยนี่ลีลาการซอ,อยเจ๊มไม่ธรรมดาเหมือนเดิมนี่เราจะไปทอดอุ่นให้ตรงนี้เลยนะครับร้อนๆนะครับาาน,นี่นะเจ๊จะทอดร้อนๆกรอบๆเลยนะครับแล้วก็จะมาเตรียมน้ำยำตรงนี้นะครับแ้เราดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มมือชนชาแนลด้วยนะครับลูกค้ามาก็จะจดแล้ก็ปักที่หลักนะครับคนเยอะนะครับวันนี้เพิ่งจะมีเวลาถ่ายนะครับแล้วเรามาดูเมนูยำข้อหมูทอดเป็นเมนูสุดท้ายนะครับผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะบุญดูนะครับร้านเปิ้ลยำแซบเวอร์มะน,นาวสดแท้ร้อตลาดต้นลุงหน้าศาลชนบุรีนะครับร้านหาไม่ยากนะครับป้ายส้มๆเลย มาสังเกตป้ายส้มได้เลยนะครับมาลายมข่าหมูทอดนไปไหนี่้ยำขอหมูทอดเดี๋ยวเราปิดปิดคลิปด้วยเมนูนี้นะครับอย่าลืมแวะมุดนนุนนะครับ เมนูนี้ท้าให้ลองนะเมนูยำพอหมูทอดนะน,น,ะะนี่ฝากไว้นะครับแซบๆจ,จุกๆก,กับกรอบนะครับนี่เป็นไงน่าทานไหมทอดกันล้อๆเลยนะที่ร้านขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับฝากที่หลักเลยครับขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับป้ายนี้เลยนะ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มนาวสดแท้ร้อเนะครับลตลาดโตลุงหน้าศาชลชวยบีิรับอยู่หน้าศาลนี่เลยนะครับนี่หาร้านไม่ยากนะครับขอบคุณนะครับ